รอบค่ำครับวันนี้รถตัดอ้อยเคสเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยหรือแปดร้อยเนาะตัวนี้ ติดลมครับน้ำหนักตัวประมาณ สิบห้าตันถึงสิบหกตันได้ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมย้อนแสง จบภารกิจครับ ย้ายรถมาสองชั่วโมง เพื่อมาดึงสองนาที บ่ฮอดซ้ำนะ <laughs> แต่ก็ถือว่าดีครับ ที่ขึ้นง่าย ถ้าขึ้นยากในงานยาวเลยนะ จบภารกิจครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ วันนี้จบไปสองเคส จบไปสองงานครับงานเก็บกู้ครับ วินลากติดลม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ